ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
ชวนในการที่เราจะได้เห็นคุณค่าของชีวิตนี่แหละ แล้วเมื่อเราเห็นคุณค่าของชีวิตที่เกิดมา โชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เกิดดีโชคดีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา โชคดีที่มีบุญ ทำมาเป็นพื้นพอสมควรให้เรามีศรัทธาที่จะน้อมนำรับฟัง พระพุทธศาสนาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคนจำนวนมากในโลกนี้เกิดแล้วไม่โชคดีอย่างเราวันนี้ บ้างก็เจ็บป่วยล้มตาย บ้างแม้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรม บ้างก็เกิดมาในสังคมที่บอกว่า ฆ่าเขาสิลูกดี ขโมยของสิลูกเก่ง หรือบอกว่า ถ้าอยากได้บุญ ก็ให้เอาแพะมาฆ่า แล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์ ถ้าเราเกิดในสังคมที่พ่อก็สอนอย่างนั้น คุณครูก็บอกอย่างนั้น เราก็อาจจะเชื่ออย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ฟังธรรมะ ก็เป็นเรื่องโอกาสดีแล้วเราก็ต้องเอาธรรมะมาพิจารณามาลงมือปฏิบัติ ทุกอย่างที่เราฟังมานี่อย่าเพิ่งรีบเชื่ออย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ ฟังแล้วพระท่านบอกว่าโอ้ทำดีแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ไปอยู่ในสังคมแล้วสังคมเขาบอกเราว่าเรียนให้เก่งนะจะได้เป็นเจ้าคนนายคน เรียนให้เก่งนะจะได้ร่ำรวย ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตต้องหาเงินหาทองให้ได้เยอะๆก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ รับฟังไว้แล้วลองใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน เพราะในชีวิตชีวิตหนึ่งนี่ เมื่อเราเกิดมาโชคดีมีพื้นฐานมาดีพอสมควรอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องกลับมาตั้งหลักถามว่า เราจะใช้ชีวิตนี้เพื่ออะไร หลวงปู่พุทธทาสบอกว่าอาจไม่ต้องถามว่าเกิดมาทำไมเพราะเราไม่ใช่คนเลือกเกิดแต่ว่าเมื่อเกิดมามีชีวิตแล้วต้องถามว่าจะใช้ชีวิตนี้ทำอะไร สมมติ เขียนกราฟ พูดทบทวนก่อนไม่แน่ใจปลายปีที่แล้วพูดไปหรือยัง ถึงพูดไปแล้วโยมก็ลืมบ้างแล้วเนาะ พูดซ้ำโยมก็ไม่ว่า สมมุติเราเขียนกราฟชีวิตเราแกนนอนคือเวลา และแกนตั้งเนี่ย ถ้าลากขึ้นไปข้างบนนี่คือเป็นสุข ถ้าลงมาข้างล่างนี่คือเป็นทุกข์ เหมือนแกน x แกน y มุมสุดของแกน x ตรงนี้คือตอนเราเกิด ปลายเส้นคือตอนเราตาย ตอนนี้เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะระหว่างเส้นนี้เนาะ โยมคิดว่าชีวิตที่ผ่านมาของเรานี่มันสุขหรือทุกข์ ใครรู้สึกว่าสุขมากกว่ายกมือหน่อย ใครรู้สึกว่าทุกข์มากกว่ายกมือหน่อย โอ้ทำไมโยมมาปฏิบัติธรรมนี่ เห็นทุกข์เป็นส่วนใหญ่เนาะ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมใช่ไหม อ๋อทุกข์เยอะใช่ไหม สุขทุกข์นี่โยมดูยังไงอะ สังเกตได้ไหม ดูยังไง ดูที่ไหน ดูที่ใจเวลาสุขทุกข์มันสุขที่ไหนทุกข์ที่ไหน ที่ใจเหรอกายสุขไหม เคยรู้สึกสุขที่กายไหม ไม่สุขเลยเหรอ เคยทุกข์ที่กายไหม ตอนไหนคะ เจ็บปวดวันไหนเป็นแผลในปากร้อนในเจ็บไหม ทุกข์ไหม ทุกข์แล้ววันไหนไม่เป็นแผลในปากไม่ร้อนในสุขไหม เฉยเฉย เราเรียกสภาวะสบายๆที่ไม่ทุกข์ว่าเฉยเฉย ถ้าวันไหนเกิดเรา ขาหักขึ้นมาเนี่ยปวดขาทุกข์ไหมฮะ ทุกข์ไอ้วันที่ขาไม่หักสุขไหมฮะ เฉยเฉย นั่งอยู่ตอนนี้สุขไหมฮะ ขาข้างล่างที่ทับอยู่นานๆประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยทุกข์ไหม ทุกข์มากทุกข์น้อยแล้วแต่แต่ละท่านเนาะแล้วแต่สภาพร่างกาย ถ้าได้ขยับสักนิดหนึ่ง สุขไหมฮะ มันจะมีทุกข์น้อยทุกข์มากสุขน้อยๆสุขมากเฉยๆ ในร่างกายของเราเนี่ย เป็นปกตินะ เมื่อกี้ถ้าไม่ถามถึงเท้าที่ถูกทับอยู่เนี่ย รู้สึกทุกข์ไหม ทุกข์มันมีแล้วเราไปรู้ หรือเราไปรู้ทุกข์มันถึงเกิด ถามใหม่ให้งงกว่านี้ เท้ามันมีอยู่ก่อนเราไปรู้หรือมันมีตอนที่เรารู้ ก่อนหน้าที่เมื่อกี้จะถามถึงเท้าเนี่ยเท้ามีอยู่ไหม เรารู้ได้ไงว่ามันมี ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้รับรู้ความรู้สึกที่เท้าใช่ไหมสมมติเราคุยกันอยู่เนี่ยโยมก็ฟังพระพูดเนี่ยฟังไปคิดไปเนี่ยในขณะที่ฟังไปคิดไปเนี่ยไม่ได้รับรู้ความรู้สึกที่เท้าเลยใช่ไหม จนอาตมาถามว่าอ้าวเท้าที่ถูกทับอยู่รู้สึกยังไงก็ไปสังเกตที่เท้าใช่ไหม พอไปสังเกตปุ๊บสุขทุกข์มันก็เกิดขึ้นตอนนั้นถูกไหมบางคนบอกสุขบางคนบอกทุกข์บางคนบอกเจ็บบางคนบอกไม่เจ็บ แสดงว่าความรู้สึกสุขทุกข์เจ็บไม่เจ็บเนี่ยมันเกิดตอนที่เราไป รับรู้มันไอ้ตัวเท้าโดยรูปธรรมอ่ะมันมีอยู่ของมันอ่ะ แต่ไอ้ตัวเวทนาสุขทุกข์อ่ะ มันปรากฏแก่เราอ่ะ เมื่อเรา ไปรู้มัน สมมุติว่าน้ำเนี่ย น้ำนี่ อันนี้แก้วนะไม่ใช่น้ำนี่แก้วน้ำอยู่นี่ ร้อนไหมโยม ไม่ค่อยร้อน อันนี้ร้อนไหมโยม สมมุติอันนี้ร้อนเนี่ย เอาน้ำเทใส่แก้ว นี่ทำการทดลองแบบวิทยาศาสตร์เลยนะโยมนะ เนี่ยน้ำอยู่ในแก้ว น้ำร้อนไหมโยม ร้อนไหม สมมุตินะสมมุติไม่สมมุตินะเอาจริงๆเลยเนี่ยอาตมาก็จับแก้ว ตอนนี้อาตมาจะบอกโยมนะว่าอาตมารู้สึก ว่าอุ่นๆ อุ่นๆเนี่ยปรากฏ ที่อาตมารับรู้เนี่ย รับรู้อุ่นที่มือหรืออุ่นที่แก้ว มีอุ่นที่ใจด้วยนะ โอ้เดี๋ยวเอาทีละขั้นนะโยมนะ อันนี้จับนี่ก่อนนะพอจับปุ๊บเนี่ยนะ รู้สึกว่า อุ่น อุ่นเนี่ย แล้วอุ่นเนี่ยอาจจะส่งผลให้ใจอาตมารู้สึกพอใจด้วยสมมุติวันนี้อากาศหนาวเนาะพอจับปุ๊บอุ่นใจก็ชอบ ไอ้ใจชอบนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาที่มือก่อนนะพอมือจับปุ๊บอุ่นเนี่ยคำถามคืออุ่นที่มือ ไม่เอาถามใหม่ อาตมาจับปุ๊บอาตมาบอกว่ารู้สึกอุ่นที่อาตมารู้สึกอุ่นเนี่ยคือรู้สึกว่ามืออุ่นหรือรู้สึกว่าแก้วอุ่น ความอุ่นที่อาตมารับรู้เนี่ยคือความอุ่นที่มือหรือความอุ่นที่แก้ว มือ โยมยืนยันแล้วมือ ที่มือแต่ละจุดของมืออุ่นเท่ากันไหม ไม่เท่าด้วยนะ ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงที่จับ ตรงที่สุดชัดที่สุดนี่อาจจะอุ่นเยอะหน่อย แล้วพอห่างๆจุดนั้นมาหน่อยก็อุ่นน้อยลงหน่อยน้อยลงหน่อย ถามว่าแล้วอันไหนคือความอุ่นที่แท้จริงของแก้ว จุดไหน จุดไหนของมือที่เท่ากับแก้ว ไม่รู้ อาจจะไม่เท่าเลยก็ได้ถูกไหม สมมุติ นะน้ำมันร้อน70องศาเซลเซียส ตรงแก้วนี้อาจจะไม่ใช่70ก็ได้ใช่ไหม ทันไหมฮะ สมมตินะสมมติวัดได้ที่แก้วเนี่ยผิวนอกของแก้วเนี่ยอาจจะ60องศาเซลเซียส พออาตมาเอามือไปจับเนี่ย ความร้อนที่ผิวหนังตรงเนี้ย อาจจะไม่ใช่60ก็ได้ถูกไหม อาจจะตรงนี้55 52 50 40ก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรารับรู้จริงๆอ่ะมันคืออันนี้ เพียงแต่มันมีอันนี้เป็นปัจจัย ให้ตรงนี้อุ่น ทันไหมฮะ และที่เรารับรู้คืออันนี้ ไม่ใช่อันนี้ ทันไหมฮะ สรุปแล้ว ถ้าเรา มีตาหูจมูกลิ้นกายอย่างเงี้ยนะเราอยากรู้ว่าแก้วร้อนจริงๆเท่าไหร่ทำยังไง ผู้ปฏิบัติ สังเกตความเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ย สังเกตความร้อนของแก้วหรือความร้อนที่นิ้ว ที่นิ้วนะ ทันไหมฮะ เวลาได้ยินหนอเนี่ย ได้ยินที่เรานะ ไม่ต้องเอาใจไปสนใจว่า นกอะไรมันร้องนะ ได้ยินอยู่ตรงนี้นะ ร้อนก็อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นสุขทุกข์ก็เกิดขึ้นตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้ สุขทุกข์มันเกิดขึ้นต่อเมื่อเราเข้าไปรู้ การกระทบกัน ของความร้อนที่มากระทบนิ้วเนี่ย แล้วศักยภาพของมนุษย์เนี่ยเรารู้ไปได้สุดขอบแค่กายกับใจเราแค่นั้น เราไม่รู้ยื่นออกไปถึงแก้วนะ ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นการรับรู้ของเราที่เรากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานรูปนามก็ตามเนี่ย รูปคือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเป็นต้นเนี่ย ก็รู้อยู่ที่กายของเรานี่นะ เราเดินจงกรมเท้าสัมผัสพื้นรับรู้ว่าแข็งเนี่ย มันคือสภาวะแข็งที่ปรากฏที่ฝ่าเท้าเรา ไม่ใช่แข็งที่พื้น ทันไหมฮะ รับรู้อยู่ที่กายกับใจของเราเนี่ย สุขทุกข์ก็อย่างนั้น เมื่อเราไปรับรู้สภาวะที่มือสัมผัสกับความอุ่นของแก้ว รู้สึกว่าอุ่นอย่างนี้เนี่ย ร่างกายเรา พอใจกับมันเนี่ยมันพอเหมาะกับร่างกายเราอย่าไปใช้คำว่าพอใจเดี๋ยวงงเอาใหม่ พอเราไปจับปุ๊บเนี่ยไอ้ความอุ่นประมาณนี้มันพอเหมาะกับร่างกายของเราเนี่ย เราก็รู้สึก สบายสบายที่ฝ่ามือ อันนี้ก็เป็นสุขเวทนาเกิดขึ้นตรงเนี้ย ทันนะฮะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาถ้าไปจับแล้วแก้วมันร้อนมากสมมุติ โอ้โหร้อนมากเลย พอร้อนมากเลยพองเลย ก็เป็นทุกขเวทนาเกิดขึ้นตรงนี้ อันนี้คือสุขทุกข์ที่กาย กายเรานะ สุขทุกข์ไม่ได้อยู่ที่แก้วไม่ได้อยู่ที่แก้วร้อนเป็นทุกข์นะอยู่ที่มือเราเนี่ยทุกข์ แล้วพอมือเรา สุขหรือทุกข์มันก็ส่งผลกับใจเราอีก ใจเราก็จะสุขทุกข์ได้อีก ถ้ากายทุกข์ใจทุกข์เสมอไหม ไม่แน่ เคยไหมกายทุกข์แล้วใจสุข ตอนไหน เป็นไปได้ไหม กายเป็นทุกข์แต่ใจเป็นสุข เคยไหมฮะ กินส้มตำเผ็ดๆเนี่ย แซ่บๆเนี่ย ที่ปากนี่อาจจะ ร้อนใช่ไหม ปากนี่อาจจะเป็นทุกขเวทนานะ โอ้แต่แซ่บอ่ะ ใจอาจจะสุขก็ได้นะ ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นสุขทุกข์กายก็อันหนึ่งก็เป็นปัจจัยส่งผลให้สุขทุกข์ใจตามมาอีกนะ กินไอติมอร่อย ใจสุขหรือทุกข์ตอนที่ไอติมอร่อยเข้าปากเนี่ย สุข สุขอยู่นานไหม สุขใจอะ ไอติมช้อนหนึ่งให้สุขเราได้กี่นาที แป๊บเดียว แล้วพอสุขนั้นมันดับไป สมมุติว่าใจเราติดใจชอบใจไอติมรสนี้มาก อยากกินอีก ไอตอนอยากกินอีกตอนนั้นสุขหรือทุกข์ใจ ทุกข์ใจ แล้วพอตักช้อนที่สองใส่ปาก สุขก็เกิดอีก พอสุขมันดับไปใจยังอยากได้อีกก็ ทุกข์อีกพอจะตักหมดถ้วยแล้ว คราวนี้ใจเป็นไง ทุกข์อีกเพราะฉะนั้นคำว่าสุขทุกข์ที่เรากำลังคุยกันเนี้ย เรากำลังหมายเอาสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นละเอียดแบบนี้ เพราะฉะนั้นชวนผู้ปฏิบัติลองสังเกตสุขทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในแต่ละขณะอันเกิดจากการกระทบอารมณ์ของตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เรียกว่าสุขทุกข์ที่เกิดอันเนื่องจากเวทนาและเวทนาเกิดเนื่องมาจากการกระทบสัมผัส ทางอายตนะทั้งหก เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติจะสังเกตเห็นสุขทุกข์คือเวทนาได้ ก็ต้อง สังเกต เห็นการกระทบ เมื่อการกระทบนั้นเกิดขึ้นสุขทุกข์ก็ปรากฏเกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นแหละ เมื่อเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วลมเย็นๆพัดมากระทบตัวเรา พอลมเย็นกระทบปั๊บ ในขณะนั้นเลย ที่ลมเย็นกระทบเรา เราก็รู้สึก สุขถ้าสมมุติเดี๋ยวเราเดินจงกรมพอเราเดินไปเท้าไปเหยียบ หินแหลมๆ เหยียบปั๊บ มันมีอะไรแข็งๆเล็กๆทิ่มมาที่ฝ่าเท้าเรา จังหวะที่มันทิ่มไปนั้นน่ะมันเกิดการสัมผัส ก็ทุกข์ตรงนั้นเกิดขึ้น ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าลองกลับมาสังเกตแบบนี้กลับไปที่กราฟ ชีวิตแกน x แล้วก็สุขทุกข์แกน y ผู้ปฏิบัติจะเห็นเส้นกราฟเป็นยังไงโอ้มันขึ้นลงเร็วไหมฮะ เร็วมากเลยนะ ในช่วงเวลาแป๊บเดียวนี่เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ แล้วสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นแต่ละขณะเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็น duration ช่วงเวลา ยาวหรือสั้น สั้นๆเวลาทุกข์ล่ะปวดท้องเนี่ย ปวดต่อเนื่องกัน2 ชั่วโมงเลยไหม นั่งสมาธิ1บัลลังก์สมมุติว่า60นาทีเนี่ยพอนั่งไปได้สัก30นาทีเริ่มปวดหัวเข่า พอปวดหัวเข่าเนี่ยมันจะปวดลากยาวไปเลย30นาทีพอลุกถึงหายอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอแล้วเป็นยังไง มันปวดปื๊ดแล้วมันก็หายไป แล้วมันก็ปวดใหม่ปื๊ด แล้วมันก็หายไป แล้วมันก็ปวดใหม่ปื๊ดหายไปแล้วไอ้แต่ละปื๊ดที่ปวดเนี่ยอาจจะเท่าเดิมหรือไม่เท่าเดิม ก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นการสังเกตสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นก็สังเกตในแต่ละขณะแต่ละขณะไปอย่างนี้ อย่าไปเหมารวมว่าปวดคือปวดทั้งหมด หรือแม้แต่เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างการจับ ถ้วยน้ำร้อนเนี่ย ตอนที่เราจับเนี่ยความร้อนที่เรารับรู้เนี่ยมันคงที่60องศาตลอดไหม ถ้าลองไปสังเกตเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันร้อน ดับร้อนดับ และความร้อนที่ปรากฏขึ้นก็เปลี่ยนจุดแล้วแต่ว่าใจเราไปโฟกัส ตรงไหนของมือด้วย ถ้าเราไม่ได้ไปสังเกตตรงนิ้วชี้เราก็อาจจะไม่รู้ความร้อนที่นิ้วชี้ พอเรามาสังเกตตรงนิ้วกลางเราก็มารู้ความร้อนตรงนิ้วกลาง อย่างนี้ก็ได้ เหมือนที่เมื่อกี้ถามว่าเท้าที่ถูกวางทับอยู่รู้สึกยังไง เราก็ไปรับรู้ความรู้สึกที่เท้าแล้วก็เกิดสุขทุกข์ที่เท้าเกิดขึ้นตรงนั้น พอเราเปลี่ยนใจไปคุยกันเรื่องอื่นความรู้สึกสุขทุกข์ที่เท้าอันนั้นก็ ไม่ปรากฏชัดแก่เราแล้วหรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นในร่างกายของเราเนี่ยมี จุด ที่จะให้เราเข้าไปสังเกตได้เยอะไหม ว่าเฉพาะกายเนี่ยก็โอ้โห เฉพาะนิ้วยังหลายจุดเลยใช่ไหม ขา ตัว ท้อง ศีรษะ แต่ละจุดที่เราเข้าไปสังเกตเนี่ย สังเกตแล้วเห็นสุขทุกขเวทนา อย่างนี้ ใจล่ะ มีสุขทุกข์ด้วยไหม ก็มีอย่างที่ว่า บางทีก็สุขขึ้นมาแป๊บเดียวหายไป บางทีก็ทุกข์แป๊บเดียวหายไป เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดแรกสำหรับภาคเช้าวันนี้ก็คือ สังเกต สุขทุกข์ ที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ลองทำแบบฝึกหัดสัก30นาที จะนั่งก็ได้ จะเดินก็ได้ อย่านอนแล้วกันเนาะเดี๋ยวสุขเกินไป นั่งหรือเดินยืนได้หมด นะ โดยมีสติเข้าไปรู้ การ กระทบอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ และชวนดูว่าในขณะที่กระทบอารมณ์อย่างนั้น รู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ อย่างไรบ้าง ได้ยินเสียงนกร้อง ที่หู สุขหรือเปล่าหรือเฉยๆ เคยสุขที่หูไหม ตอนได้ยินมันเฉยๆแต่พอเรามาคิดโอ้เสียงอย่างนี้เราชอบสุขมาสุขที่ใจ อย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมมีใครได้ยินเสียงนกแล้วเจ็บหูมีไหม มันไม่เจ็บนะ แต่ถ้าเสียงมันดังเกินไปแล้วแสบแก้วหูอย่างเงี้ยอย่างนี้เจ็บที่หูหรือเจ็บที่กาย โสตประสาทหรือกายประสาท มันถูกกระแทกที่แก้วหูไอ้ตัวการกระแทก อันนั้นคือกายประสาทแต่ตัวเสียงอ่ะอันนั้นอ่ะรับรู้ทางโสตประสาท เพราะฉะนั้นเสียงมันไม่ได้ทำลายหูแต่ว่าความดังหรือว่าคลื่นที่มันกระแทกแรงนะมันไปกระแทกเยื่อแก้วหูเหมือนกับเราเหยียบก้อนหินผิวหนังมันถูกกระแทก นั้นไม่ต้องแยกก็ได้เอาเป็นว่า ดูว่ามันสุขหรือทุกข์ก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็สุขที่แต่ละขณะ สุขที่ตาหูจมูกลิ้น กาย แล้วมันก็อาจจะส่งผลสืบเนื่องให้เกิดสุขทุกข์เฉยๆที่ใจต่อด้วย ขอให้ผู้ปฏิบัติได้ลอง สังเกต รูปนามของตนเอง เป็นเวลา30นาที บัดนี้ครบกำหนดเวลา30นาทีที่ได้ ตั้งใจไว้ ขอให้ผู้ปฏิบัติได้รักษาสติในการรู้ สภาวะที่เป็นปัจจุบัน เอาไว้ ค่อยๆคลายจากการสังเกตอารมณ์กรรมฐาน รับรู้สภาวะทั่วๆที่ปรากฏแก่รูปนามของเรา แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ไม่ต้องรีบนะท่านใดที่เดินอยู่ในที่ไกลก็ค่อยๆ เดินกลับมาที่นั่ง ท่านใดที่นั่งอยู่ก็ค่อยๆ ทำความรู้สึกตัวทั่วๆจะนั่งอยู่อย่างเดิม หรือจะขยับตัวสักเล็กน้อยก็ได้ ให้พร้อมที่จะได้นั่ง ฟังธรรมะ ในช่วงต่อไป เมื่อผู้ปฏิบัติสังเกต เจริญสติ สังเกตกายและใจของตนเอง ได้พบ สภาวะที่ เรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนา เกิดขึ้นจริงๆไหม จริงๆสภาวะนั้นเกิดขึ้น เที่ยงถาวรหรือว่าเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงดับไป แต่ละขณะแต่ละขณะ สภาวะที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้น เมื่อเราไปใส่ใจรับรู้ ในปัจจุบันขณะตรงนั้น เป็นปัจจุบันจริงๆใช่ไหม แล้วพอใจเรา ไปใส่ใจสนใจ สิ่งถัดไป ไอ้ความรับรู้รวมทั้งความสุขทุกข์ ที่เรารู้เมื่อตะกี้ มันก็หายไปหมดไปจริงๆใช่ไหม และที่เรารู้สึกสุขทุกข์มันก็คือที่ตัวเราใช่ไหม เวลาเรานั่งอยู่แล้วลมเย็นกระทบเรา เราก็สุข สุขทุกข์ไม่ได้มากับลม ลมมันเป็นลมเฉยๆเป็นกลางๆพอมันมากระทบกับเรา ร่างกายเรามันก็รู้สึกสุขเกิดขึ้น ลมเดียวกันกระทบบางคนอาจจะสุข กระทบบางคนอาจจะทุกข์ได้ไหม ได้ น้ำซุปถ้วยเดียวกัน บางคนรับประทานแล้วสุขเกิดบางคนรับประทานแล้วทุกข์เกิดได้ไหม ได้ คำพูดคำเดียวกัน พูดแล้วคนหนึ่งฟังแล้วรู้สึกสุขอีกคนหนึ่งฟังแล้วรู้สึกทุกข์ได้ไหม ได้ สุขทุกข์อยู่ที่ผู้ฟัง ที่เราจะ รับมันยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มากขึ้นเนี่ย เราจะค่อยๆกลับมาสังเกต ที่ตัวเราได้ชัดขึ้น
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม